สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เรากำลังจะเปิดสกอร์แสงมืดแบบจุกๆ แบบแน่นๆนะครับ คือ 2 อันนี้นี่การันตีแน่นอนนะครับ 2 ตัว แล้วก็ตรงนี้ผมจะมีอีก 1 เป็น 3 กับนี่อีกเป็น 4 และนี่อีก 1 เป็น 5 อันนี้ผมเปิดก่อนเลย เรามีซ้ำอยู่แล้วนะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะไปโชคชะตาแห่งวงล้อกันนี่ครับ แปะไว้ก่อนละ1ตัวถ้างั้นก็ขออนุญาตเอาเลิกเอาชัยเปิดธาตุน้ำ1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค มา 338 ใบสกอร์แสงมืด 3-5 ดาว ขอไม่ซ้ำเป็นพอ ตัวที่อยากได้ก็ยังมีอยู่นะครับ พูดแห่งดาบตัวใหม่ เก่งจัดก็ยูนิคอร์นมืด สลัดมืด เลเวนมืดเนี่ย 4 ตัวเนี้ย ส่วนอันนี้ก็ฟินิกแสง ยูนิคอร์นแสง ก็ fairy แสง เอ้ย แล้วก็นกไอ้นี่มังกรแสง 1 2 3 เนี่ย 4 ตัวเนี้ยเหมือนกัน เราขาดแสง 6 ตัวก็จะครบ ส่วนมืดเราขาด 9 มืดเราขาด 9 เราขาดทั้งหมด 15 ตัว โอ้โห ไปครับ 338 ใบ เริ่ม อุ้ยมาถึงก็เปิดดีนะ4ดาว เปิดดีเปิดดี ดูกันว่าวันนี้เราจะได้5ดาวแสงมืดกี่ตัวคนดูช่วยนับด้วยนะ เฮ้ย มาไวจัด
見て、光より
<laughs> มาไวจัด มาละหนึ่งโอ้โหมาไวจัดครับตรงนี้ ซ้ำอยู่แล้วตัวนี้ โอเค เราก็ไปคะที่ธาตุน้ำก่อน เอ้าโหเชี่ยแล้วมาต่อเนื่องเลยว่ะคนดู โอ้โหเฮ้ยออกดีออกดีออกดี โอ้ยโอ้โหออกดีจัดออกดีไป เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยออกดีเกินพี่ออกดีเกินไปอะบ้าพี่ชายมาตรงนี้ด้วยนะครับ เฮ้ยเชี่ยเอาแล้วดิกูว่าเอาละกูว่าเอาละ กูว่าเอาแล้วไปต่อเลย4ดาว โอเคโอเคโอเคโห หุยออกเวอร์จัด rate ดีจัด โอเคโหนี่กูการันตีเดียวกูจะครบเลยมั้งเนี่ย5 ดาวเลยปะวะ โอ้โห4 ตัว4 ตัวการันตีเดียวเมื่อกี้ก็ได้มังกรอีกหนึ่งประมาณ7 ตัวเมื่อกี้ได้อาร์คแสงได้อะไรด้วยอ่ะการันตีเดียวอ่ะ5 ดาว7 ตัวอ้าวเรื่องนะฮะเปิดดีครับเปิดดีครับโอ้โหดูครับเปิดดีจัดไปเลย ไปกันต่อ เจมบอกขอญาตง้อหน่อย ไป แม่งออกเวอร์จัดอะเมื่อกี้ลองดู เวอร์เกินเลยอะ4 ดาว เฮ้ย4 ดาวออกบ่อยมีทรงอีกแล้ว มีทรงอีกแล้วอย่างนี้ มีทรงอีกแล้ว338 ใบได้ไป1ละ ไวไปเปล่า อุ้ย เชี่ยทรงดีจัดผมบอกเลย ทรงดีจัดคนดู ขอไม่ซ้ำขอไม่ซ้ำได้ปะ เมื่อกี้ซ้ำไปนะซ้ำไป2ก็แน่นอนอยู่แล้วผมมีเยอะมากกว่า ไม่มีนะครับ70 แรกกำลังจะผ่านไป โดยที่เราได้แสงมืดไปจากตรงนี้นะ1 ตัว โหหมดโปรวะ โอ้เมื่อกี้เปิดธรรมดาหลุดเลดแสงมืดเป็นอาร์คแสงซะงั้นถ้าหลุดเป็นตัวใหม่นะ เฟี้ยวจัด ยังนะยังเงียบอยู่นะ70 ใบแล้วยังได้ตัวเดียวอยู่นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ รับมาก่อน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  สัก30โอ้โหดูดิซิวออกมาแล้วอุ้ยดูดิเชี่ยเลนมันดีจัดเลยว่ะ ดูดิครับคนดูมันออกกระจายเลยว่ะ3 ตัวแล้วอ่ะ สกอร์ปกติออกดีจัด เอ้ยไม่ดิ6-7 ตัวเลยดิใช่ปะวันนั้นที่เปิดอะ ขอสัก4ก็ได้อะ300 กว่าใบอะ เราอาร์คแสงมาอีกหนึ่งครับคุณผู้ชมมาแล้วบูมอาร์คอาร์ค ต่อเลยต่อเลยแม่งฮอตจัดตอนเนี้ย เรายังไม่ได้ธาตุมืดเลยนะ ต่อเลยต่อเลยไม่ต้องเสียเวลาคนดูดูกันจุกๆดูกันจุกๆ cutscene บ้างดิว่าตัวใหม่อ่ะ อาจจะเป็นวันแสงหรือเปล่า แล้วเพชรผมพอหรือเปล่าเนี่ย แต่ถ้ามืดมาตัวเดียวเป็นตัวใหม่ก็โอเคนะตัวใหม่เลยอะ slow หน่อย slow play หน่อย เงียบกิ๊บ เงียบแปลกๆละ ต้องไปนี่สักทีหนึ่งโอเค คิดถึงยุคสลัดน้ำเป็น first pick โหอเบียโคตรโกงอะแผ่นนั้นอะ ขออีกสัก2ตัวก็ได้ปะ เหลือกี่ใบเนี่ย200ใบเนี่ยขอแค่2ตัวแล้วเนี่ย 2-3 ตัวว่าเมื่อกี้มันได้ไป2แล้วไง แพนด้ามึกมาแวว <laughs> มาอีกหนึ่งฮะ แน่นๆ ไปกันต่อยังเหลืออีก200ใบนะคนดู ยังซ้ำไม่หยุดนะครับตอนนี้ ตรงนี้ผมขออีกสักตัว2ตัวผมโอเคละจากกี่ใบเนี่ย185ใบ ขอเพิ่มอีกแค่ตัว2ตัวพี่ชาย มาหน่อยอร่อยแน่ <laughs> โอเค มันต้องมีแบบไม่ดูบ้างไอ้มันต้องมีแบบดูฉากบ้าง เมื่อกี้มืดออกมาตัวหนึ่งแล้วนะอย่างน้อยก็ชื้นใจหน่อย แล้วเป็นแอดด้วยแต่เสียดายเป็นแพนด้าไง อยากได้ตัวใหม่อะครับแอดตัวใหม่อะครับ ฟ้าสว่างจัดเลยว่ะ ถึงเวลา เฮ้ยไอตัวนี้ออกมาบ่อยจังวะอินเฟอร์โนมืดเนี่ย มืดเริ่มมารัวๆว่ะคนดู แหมพอทักหน่อยแสงมาเลย อือหือ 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 เริ่มเงียบครับ สี่ดาวมืด สี่ดาวมืด มีภาพ ออกไปแวะซะหน่อยเดี๋ยวมันเงียบเกิน มันเงียบเกินไปเหลืออีก137ใบครับ มาไหม มาไหม หน้าตาพี่ดูสดใสได้พักผ่อนเยอะเหรอครับใช่แล้วครับ ไม่รับแล้วรอบนี้ อุ๊บแสง ขอสักตัวพี่ชายขอสักตัวรับเลย ขอสักตัวพี่100 กว่าใบ100 กว่าใบ หาอะไรเหรอครับหาตัวที่ยังไม่มีครับ เพราะสกอร์แสงมืดเราเยอะจัด เราดองมาครับ เอามาแล้วแก้วตายังซ้ำอยู่ <laughs> โอเคเหลืออีก100 ใบว่ะ เอาเฮียกดผิด สวยไป100 ใบขออีกตัวละกัน GM ผมขออีกตัวละกันครับ100 ใบท้ายตรงนี้ขอเป็นตัวใหม่บ้างดิตัวใหม่อ่ะได้ตัวเก่าๆ100 ใบท้าย ตัวใหม่สักตัวหนึ่ง รัวเลยรัวรัวข้าวเกลแสงรัว อุ้ยโหนึกว่าได้เมื่อกี้แม่งไอ้นี่นิดนึงกระตุกนิดนึง มีทรงมีทรงหรือเปล่ามีทรงหรือเปล่ามีทรงหรือเปล่า ฤทธิ์มืด ฉลามพิฆาต หูขอตัวหนึ่งไม่ได้หรอเหลืออีก30 ใบขอตัวหนึ่งเจม โอ้โหยัง นักรบพูด ตัวท้ายขอตัวเดียวขอตัวเดียวเจมขอตัวเดียวจากตรงเนี้ยพอเลยจากตะกอนเนี้ย ขอสักตัวว่าเจม จะหมดแล้วครับ เหลือไม่ถึง10 ใบแน่นอน เงียบกิ๊บ เฮ้ย ยังไม่หมดนึกว่าหมดแล้วเนี่ย อีกที อุ้ยยังไม่หมดว่ะ เฮ้ยสี่ดาวมารัวมีโอกาส ได้ตัวหนึ่ง ถือว่าเกินเลทโอเคแล้วนะจะใช่แหละแต่เราโลภไหม เราก็ต้องหายสักตัวหนึ่ง โอ้โห น่าจะ2ใบท้าย โอ้โหไม่มีม่วงให้เลยฟ้าม่วงหน่อยพี่ มันไม่จัดให้เราแล้วอ่ะ เนี่ยแหละ โอ้โห น่าจะจบละน่าจะอดละ โอเคครับ ก็ถือว่าเกินเลทละนะครับ ก็300กว่าใบได้5ตัวถือว่าโอเคนะจริงๆมันได้แค่4ดิ ใช่ป่ะเพราะว่าอีกตัวหนึ่งที่เราได้เราไปได้จากไอ้นู่นไง ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดแบบว้าวไงแต่ก็โอเคอะตามเลท เอา แถมก่อน แถมก่อนหมด
忘れないで、私たちの歌を。
เงือกแสง007ก็ยังซ้ำอยู่นะครับโอ้โห โอเคโอเคโอเค ไปกันต่อ ตัวท้าย แถมแหมไม่มีแถมนะครับ โอเคครับอันนี้เราได้อยู่แล้วไม่นับนะครับ1 2 3 4 5 6 7ตัวแล้วยังไม่รวมมาตรงนี้อีกนะครับ8 9 10 11เราจะมีการันตีทั้งหมด11ตัวจุกๆไปโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน EP 2ครับ